ย้อนกลับไปเจ้าหนูชาวนอร์เวเจียน อายุ สิบหก ปี มีนามว่ามาร์ติน โอเดการ์ด เขาเกิดเมื่อ สิบเจ็ด ธันวาคม ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ในครอบครัวชนชั้นกลาง โดยมีคุณพ่อเป็นอดีตนักฟุตบอลและเป็นโค้ชให้กับทีม เดรเมนสตรอง ทีมในบ้านเกิดของเขา และเป็นสโมสรแห่งแรกที่โอเดการ์ดนั้นเริ่มต้นค้าแข่ง ด้วยพรสวรรค์ทางด้านฟุตบอลของเขาที่โดดเด่นจนเหนือเด็กทุกคนในทีม เขาได้เล่นบอลที่อย่างพริ้วไหวเทคนิคไม่ธรรมดา ทักษะการครอบครองบอลอันยอดเยี่ยม กระชากตัดเข้าในในพื้นที่แคบทำได้ดี การจ่ายบอลที่แม่นยำราวกับจับวาง ทำให้ทีมดังอย่างสตอมกอตเซตคว้าตัวไปร่วมทีมเมื่อปี สองพันเก้า ซึ่งเขาสามารถเข้ามาเป็นผู้เล่นชุดใหญ่ของสโมสรด้วยวัยเพียง สิบสาม ปี กลายเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดในลีกนอร์เวย์ทันที อีก สอง ปีต่อมาโอเดการ์ดกลายเป็นเด็กพรสวรรค์แห่งยุค เขาได้ลงเล่นให้กับสโมสรสตอมกอตเซตในลีกสูงสุดของนอร์เวย์ตอนอายุ สิบห้า ปีกับอีก หนึ่งร้อยสิบแปด วัน และติดทีมชาติชุดใหญ่ของนอร์เวย์ตอนอายุ สิบห้า ปีกับอีก สองร้อยสามสิบห้า วัน จากนั้นยิงประตูแรกให้กับทีมชาติได้ในวัยเพียง สิบห้า ปีกับอีก สามร้อย วันเท่านั้น และด้วยความถนัดเท้าซ้าย ในช่วงนั้นสื่อยุโรปต่างพากันปั้นฉายานี้ให้เขาว่าเมสซี่แห่งนอร์เวย์ ความเก่งของโอเดการ์ดนั้นโด่งดังรวดเร็ว ทำให้สโมสรในยุโรปต้องการตัวเขามาร่วมทีมอย่างมากจนปลายปี สองพันสิบสี่ มีมากกว่า สิบ สโมสรอาทิเช่นบาร์เซโลนา เรอัลมาดริด บาเยิร์นมิวนิก ปารีสแซงต์แชร์แมน อาร์เซนอล ที่ติดต่อเข้ามา เซ็นแข้งรายนี้เข้าไปร่วมทีม แต่สุดท้ายแล้วโอเดการ์ดกลับเลือกไปที่เรอัลมาดริด ซึ่งการเซ็นสัญญาเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม ปี สองพันสิบห้า แต่การเข้าไปอยู่ในถิ่นเรอัลมาดริดนั้นเปรียบเสมือนนำบทเรียนครั้งใหญ่ของโอเดการ์ดที่จะไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิต อาจเป็นเพราะเขานั้นเป็นแข้งดาวรุ่งที่เก่งที่สุดในโลกทำให้เขามีความมั่นใจสูง แต่ทุกอย่างนั้นไม่ได้เป็นไปอย่างสวยงาม อย่างที่โอเดการ์ดนั้นคิดฝันไว้ เมื่อเขาไม่สามารถสอดแทรกเป็นผู้เล่นตัวจริงได้ ณ เวลานั้นผู้เล่นตัวจริงมีโรนัลโด แกเรตเบล และเบนเซม่า หรือคู่หู บี บี ซี นั่นเอง ที่เล่นได้อย่างลงตัวจนเป็นหนึ่งในสามประสานแดนหน้าที่ดีที่สุดของยุโรปณเวลานั้น ดังนั้นเขาจึงถูกส่งไปเล่นให้กับทีมสำรองอย่างกาสติยา โดยมีซินเนดินซีดานเป็นเฮดโค้ชคุมทีมอยู่ณเวลานั้น แน่นอนว่าจากผู้เล่นตัวจริง แล้วโดนส่งไปเป็นทีมสำรอง เป็นสิ่งที่โอเดการ์ดนั้นทำใจไม่ได้ เขาเริ่มทำตัวงองแง มาซ้อมสาย หรือไม่มาซ้อมเลย รวมถึงการวางตัวกับเพื่อนร่วมทีมในสำรองก็ไม่ค่อยดีนัก ยังมีข่าวว่าเขาไม่ค่อยให้ความเคารพซีดานเฮดโค้ชของทีมณเวลานั้นสักเท่าไหร่ โดยซีดานนั้นพยายามตักเตือนให้เขาทำตัวมีความเป็นมืออาชีพ ฝึกซ้อมให้หนัก และพยายามทำผลงานให้ดีอย่างต่อเนื่องในทีมสำรองแต่สุดท้ายแล้วโอเดการ์ดนั้นก็ไม่เคยสนใจในสิ่งที่ซีดานนั้นตักเตือน เขาไม่แคร์ว่าเพื่อนร่วมทีมนั้นจะคิดอะไรกับเขาอยู่ ตัวเขาเองมีความสามารถเพียงพอที่จะเล่นข้างคริสเตียโนโรนัลโดในทีมชุดใหญ่มากกว่าเป็นผู้เล่นสำรองที่มีซีดานเป็นเฮดโค้ช สุดท้ายแล้วเจ้าตัวนั้นถูกปล่อยไปหาประสบการณ์ขัดฝีเท้ากับเฮริวีนและวิเทลอาร์เนมทีมในลีกดัตช์และสุดท้าย เรอัลโซเซดัดทีมในลีกสเปนทำให้ฝีมือของเขาพัฒนายิ่งขึ้นไปมาก เขากลายเป็นมิดฟิลด์ที่น่าจับตามองอีกครั้ง โดยวัยเพียงแค่ ยี่สิบ ต้นๆเท่านั้น สุดท้ายแล้วการผจญภัยครั้งใหม่ก็ได้เริ่มขึ้นกับอาร์เซนอล หลังจากที่โอเดการ์ดนั้นไม่สามารถเอาชนะใจซีดานในการยึดตำแหน่งตัวจริงของเรอัลมาดริดได้ โดยวัยเพียง ยี่สิบสาม ปีของเขาณเวลานั้นเขาตัดสินใจอำลาถิ่นชุดขาว แล้วย้ายซบปืนใหญ่อาร์เซนอลทีมแห่งศึกพรีเมียร์ลีกโดยสัญญายืมตัวเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนที่เจ้าตัวนั้นจะโชว์ฟอร์มประทับใจจนทำให้ไอ้ปืนใหญ่นั้นตัดสินใจซื้อขาดในเดือนสิงหาคมของปีเดียวกันด้วยค่าตัว สามสิบ ล้านปอนด์ เขาเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกที่กลายเป็นจิ๊กซอว์สำคัญของอาร์เซนอล สามารถเล่นได้ยอดเยี่ยมทำให้อาร์เซนอลนั้นมีฟอร์มที่ดีจนตัดสินใจประกาศแต่งตั้งโอเดการ์ดเป็นกัปตันทีมโดยวัยเพียงแค่ ยี่สิบสาม ปีณเวลานั้น ซึ่งนี่ถือเป็นความท้าทายสำหรับเพลย์เมเกอร์หนุ่มชาวนอร์เวย์ โอเดการ์ดถูกแฟนบอลอาร์เซนอลบางกลุ่มออกมาแสดงความคิดเห็นในเชิงลบว่าเขานั้นไม่เหมาะสมกับตำแหน่งกัปตันทีมของอาร์เซนอลและยังคงสงสัยในความสามารถของกัปตันหนุ่มผู้นี้เสมอมา แต่สุดท้ายไม่ว่าอย่างไร การที่อาร์เซนอลประกาศแต่งตั้งกัปตันทีมเป็นโอเดการ์ดนั้นก็แสดงให้เห็นแล้วว่าพวกเขาให้ความสำคัญกับกองกลางรายนี้มากน้อยเพียงใด แม้จะเคยล้มเหลวแต่โอเดการ์ดนั้นทิ้งเรื่องราวเหล่านั้นไว้เพียงข้างหลัง แต่ตอนนี้ปัจจุบันเขากลายเป็นที่รักของแฟนบอลอาร์เซนอลอย่างไม่ต้องสงสัย เขาเรียนรู้ที่จะลุกขึ้นสู้อย่างถ่อมตนและเริ่มต้นก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและเต็มเปี่ยมด้วยพลังมหาศาล สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เขาพัฒนาตัวเองขึ้นด้วยวัยเพียงแค่ ยี่สิบ ต้นๆเท่านั้น ผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราแฮททริกติดขอบด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากรับชมแฮททริกติดขอบไปด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ